สุดท้ายแล้วใบหน้าของเราแต่ละคนมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการวางแผนการรักษาแต่ละคนก็แตกต่างกันไปด้วย สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ผิวหน้าผู้ชาย 3 คน 3 ช่วงอายุ 30 40 70 เริ่มจากคนแรกเลยอายุ 30 ปี ปัญหาหลักๆ จะอยู่ที่ใบหน้าส่วนล่าง มีไขมันสะสมที่กระเปาะแก้มกรอบหน้าไม่ชัดเหนียง แล้วก็คาง2ชั้น คนไข้คนนี้พลังงานส่วนล่างเนี่ยใช้เยอะมาก เพื่อให้กรอบหน้าดูชัดเจนขึ้น ให้เหนียงลดลง แล้วก็ให้กระเปาะแก้มหายไป คนที่ 2 ให้โจทย์มาว่าอยากดูดีแบบธรรมชาติ ความหย่อนคล้อยของอายุเลข 4 เพราะฉะนั้นคนไข้คนนี้จะมีวิธีการคิดตั้งแต่การเลือกเส้นไฟเบอร์เลย เส้นไฟเบอร์จะมี 2 แบบ แบบที่ยิงเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า มีพลังงานในการทำลายไขมันสูงมาก แบบที่ 2 ก็คือปล่อยเลเซอร์ออกมาเป็น 360 องศา มีพลังงานในการกระตุ้นคอลลาเจนเสริมสร้างผิวในทุกๆ ชั้นผิว เพราะฉะนั้นคนนี้เราเลือกเป็นเส้นแบบ 360 องศา เพื่อให้เกิดการฟื้นตัว การซ่อมแซมผิวในทุกๆ ชั้นผิวตั้งแต่ชั้นหนังแท้ แล้วก็ชั้นไขมัน ให้เกิดการสร้างคอลลาเจน การหดกระชับของผิวหนัง แล้วก็ดูดีแบบธรรมชาติ ส่วนคนที่ 3 เป็นเคสที่อายุประมาณ 70 กว่าปี จะเห็นว่าคนไข้คนนี้ความหย่อนคล้อยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็มีไขมันสะสมที่บางบริเวณอย่างเช่นถุงใต้ตา คนไข้ท่านนี้ปรับพลังงานเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือสลายไขมันส่วนเกิน พลังงานจะสูงมากตรงบริเวณอื่นๆ ตั้งแต่เปลือกตาบน ตรงร่องแก้ม กรอบหน้ากับเหนียงตัวนี้เน้นความกระชับเป็นพิเศษ พลังงานจะต้องปล่อยอย่างละมุนแต่ต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความร้อนที่เหมาะสม แล้วก็ต่อเนื่องนานๆ เพื่อให้เกิดการหดกระชับตัวของผิวหนังเพื่อผลลัพธ์ที่ดูดีเป็นธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับใบหน้าของเราแต่ละคนมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการวางแผนการรักษาแต่ละคนก็แตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตัวเองจะต้องรักษาด้วยวิธีไหนแนะนำมาปรึกษาแพทย์ที่ Identity Clinic นะครับ